มาแล้วครับกับกิจกรรมในส่วนที่2นะครับ ล่าฝันกับเหล่าไอดอลกันเลยนะฮะ ตัวนี้ฮะช่วงที่2นะครับมาวันนี้เลยครับ เข้าใจว่าจะเป็นการแชร์นะฮะแชร์ให้เพื่อนนะครับเข้าไปดูเลยตอนนี้ผม ได้อยู่78แต้มแล้วเข้าไปแชร์นะครับ เอาโค้ดเราเนี่ย Copy ลงไปนะ Copy ไปแชร์ในห้องไลน์ได้เลยนะครับ แล้วก็ผมลองทดสอบการใส่รหัสของเพื่อนดูนะฮะเข้าใจว่าจะเป็นการยิ่งได้นะฮะยิ่งเอาโค้ดเพื่อนมาใส่ก็ยิ่งได้แต้มครับไม่ต้องแลกนะบางคนยังเข้าใจพอมีโค้ดมาก็บอกกันแลกแลกกันไหมแลกกันไหมไม่ต้องแลกฮะบางกิจกรรมไม่ต้องแลกครับบางกิจกรรมนี่คือใครแจกโค้ดให้เราปุ๊บเราเอามาใส่แหลกเลยฮะ นะฮะเข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับยิ่งเอามาใช้ก็ยิ่งช่วยเพื่อนและเราก็ยิ่งได้ครับ นะต้องแยกแยะให้ออกระหว่างแลกนะกิจกรรมบางอย่างมันแลกได้จริงนะฮะกับกิจกรรมบางอย่างไม่ต้องเขียนว่าแลกกันไหมแลกกันไหมมัวแต่แลกกันนี่จะไม่ได้นะฮะ ส่งครับซึ่งจะได้กันทั้งคู่ไงฮะ ผมได้1อีกคน ผมก็ได้2นะครับคนที่เราใส่ก็ได้2แต้มนะครับ เอาละ นะฮะผมก๊อปปี้นะฮะไปแจก ให้กับคนในห้องเรียบร้อยนะครับ ทำไปแล้วนะครับซึ่งใครสนใจก็รีบใส่ซะ รีบใส่ซะแต่ไม่เข้าใจยังไม่รู้นะว่าจำนวนจำกัด กี่คนต่อวันนะครับ ตอนนี้ผมเข้าใจว่าใส่ได้คนละครั้งนะ ลองดูนะฮะ1เรียกว่า1คนต่อ1สิทธิ์ ลองดูนะส่งอีกครั้งนะฮะคุณไม่สามารถเชิญตัวเองเอ้ยไม่ใช่ดิ ใส่อีกโค้ดนู่นดิ เอาใหม่นะฮะโอเค ได้มาแล้วครับโค้ดในห้องไลน์นะฮะ สนใจก็ไลน์ด้านล่างกันดูเข้าไปเลยหรือเดี๋ยวผมบอกQR code ให้เข้าเนาะ อันนี้คนเก่าซ้ำนะคุณได้ใช้โค้ดนี้แล้ววันนี้ลองใหม่พรุ่งนี้ลองใหม่พรุ่งนี้งั้นแสดงว่าพรุ่งนี้ใช้ได้ซ้ำอีกครั้งครับ นะฮะงั้นวันนี้เราเอาของคนอื่นมาใส่ได้ไหมไปดูกันเลยครับ ไปเอาของคนที่2กันดูซึ่งไม่ซ้ำกับคนเดิมนะครับ วางลงไปเลยครับวางลงไปปึ๊บ ได้อีกแล้วครับ โอ้โหแจ๋วไปเอาคนอื่นมาอีกครับ ไปลองกันอีกยาวๆกันเลยครับ วางลงไปครับ ได้อีกแล้วครับโอ้โห มาลองกันยาวๆอีกโค้ดหนึ่ง ยาวๆยาวๆกันอีกโค้ดหนึ่งจัดไป ได้แล้วครับอีก2ครับ ไปดูที่หน้าหลักกันเลยดีกว่าฮะหน้าหลักผม 78 น่าจะได้มากกว่านั้นแล้วใช่ไหม งั้นก็สำเร็จไปตั้งนานแล้วละสินะครับ สำเร็จกันนานละ นี่ไง 86 แต้มเลยเนี่ย แสดงว่าแรกๆมาเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องพยายามก็ได้นะฮะ แต่ว่ามาเอาโค้ดกันช่วงสุดท้ายนี่แหละนะฮะ ใส่มันกระหน่ำเข้าไป ไม่รู้ว่าใส่เท่าไหร่ก็ใส่เข้าไปเถอะ10 10 20 โค้ดต่อวันไปเลย ถ้าไม่ซ้ำคนเดิมนะ คนละ2 20 ครั้งใช่ไหม20 ครั้ง 20 คูณครั้งละ2 ก็ 40 แต้มเลย โอ้โห ทีเดียว รับเลยฮะ ฮีโร่รับกันได้เลยฮะ ยืนยันเปิดดูไหม เปิดดูหน่อยดิ ไม่รู้จะเอาตัวไหนดีนะครับ โอ้โห แจ๋วฮะ เก็บไว้ทีหลังก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้ค่อยเลือกอีกทีนึง เป็น ไอเทม ฮีโร่นะฮะ ได้ฮีโร่นะครับ เรียบร้อย นี่ฮะ กาอัญเชิญนะครับ เพื่อฮีโร่ถาวรครับ ไปทบทวนกันหน่อยครับ ว่าได้ตัวอะไรบ้าง
Rule over all the magic.
คอม Channel
อืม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 